สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำนะพี่น้อง ยามแลงบ้านเฮานะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมนะครับ มี FC ถามมาอยู่ครับผม ปู่เสรีนะครับ ได้มาหรือยังนะครับ ได้มาแล้วครับผม พู้นนะครับ ผู้เพิ่นไปหาปู่ เพิ่นนั่งอยู่พุ้นนะครับผม เพิ่นมาบอกตาวินแล้วนะครับ ก็จะพาไปรับชมครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างของอาม่านะครับท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยล่างของอาม่าจากเยาวราชนะพี่น้อง เป็นชุดล่างนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอาไปฟังไปชมนำกันนะครับ <coughs> เพิ่นได้มาแล้วนะครับ ปู่เสรี งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้มา 07 นะครับ 0 มา 03 7 มา 79 จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองตัวนี่บ่มาตัวหนึ่งก็มาสองตัวนะครับ เลขจับคู่เพิ่นนะครับ ของปู่เสรีนะครับผม เอาเดี๋ยวพาไปฟังไปชมนำกันนะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างจากอาม่าเยาวราชนะครับผม ผู้เพิ่นอาม่านั่งอยู่นั่นพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นไปหาปู่มานะครับ เอาเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกัน เจ้เพิ่นกับสารวนอยู่เพิ่นครับ น่าจะทำเมนูเย็นนะครับ ได้ไก่บ้านมาพี่น้องนะครับ ได้ไก่บ้านมานะครับ สองตัวนะครับ เจ้เพิ่นว่าจะแกงอ่อมนะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาถามตาวินก่อน สวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
นะครับ FC ก็ถามมาคือเก่าครับตาวิน นู่นนะครับผม ผู้เพิ่นอาม่าเพิ่นนั่งอยู่พี้นะครับผม ผู้น่ะเพิ่นควักมือไว
ๆ ย่านฮอดกล้องได้กลัวมากอะไร
<laughs> นะครับ แกล้งเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้องนะครับ เพราะว่ากับบอดันอยู่แล้วนะครับ พอเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้ว ได้มาแล้วใช่ไหมตาวิน
ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ
งวดที่แล้ว 0 กับ 7
ครับ
ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
0 มา 03
ครับ มาได้ศูนย์ตัวเดียว
7 7 ก็มา
ครับ
7 มา 79 นะตาวิน
เออ ครับ
มาทั้งสองตัว
มาทั้งสอง แต่ไม่มา
แยกกันมา
แยกกันมา
แต่ไม่มาด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ เอางวดนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเลขคู่เดียว
ครับ
เม็ดเดียวปู่เสรี
ครับ
นะครับ ได้มาตัวไหนตาวิน
ได้มา 18 ครับ
ได้มา 18 นะ
ครับ
เอ้า เห็นตอนเย็นน้องอะไรนะ
น้องโมจิ
น้องโมจิมาซื้อขนม
ครับ เออ
บอกตัวไหนตาวิน
บอกให้ตาวิน 17
บอก 17
17 มันก็ขึ้นกันแต้มเดียว
เด็กบอกนะท่านผู้ชม
ครับ
บ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่นี่แหละ น้องโมจิครับผม หลานนะครับ เพิ่นมาซื้อขนมเพิ่นเลยว่า 17 ท่านเพิ่นว่า
17
มาตรงกัน เกือบตรงกันเนาะตาวินเนาะ
ครับ เกือบ
ปู่เสรี ตัวไหนตะวินย้ำอีกทีปู่เสรี
18
18 เม็ดเดียว
18 เม็ดเดียวนั่นแหละครับ
จะบ่แยกกันมาบ่ตะวิน
<laughs>
เอานะครับ
ครับ
เพราะว่า FC ถ้าก็ลองเบิงนะครับ ถ้าใครชอบ 18 ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าเลขน้องมุจิน้องมุจิบอก 17บ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่นะเพิ่นบอกตะวิน เอิ้นมาซื้อขนมเพิ่นเลยบอกตะวิน 17
เออ 17
เอานะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปฟังหลักสิบหลักหน่วยอาม่าขอบคุณครับตะวิน
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
โมจิมาพอดี โมจิบอกปูหน่อยออกตัวไหนลูก
17
ตัวไหนลูก
17
17มาลูกอ๋อ
นี่แหละ
ถ้า 17 มาเอาหนมกับปูนะ ออกตัวไหนย้ำอีกทีหนึ่งออกตัวไหนลูก เอา <laughs> อันนี้แหละครับ น้องโมจินะครับท่านผู้ชม สวัสดีแม่หมู สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเจเฮ็ดหยังอยู่ในครัว
โอ้ยมื้อนี้ออมไก่
ออมไก่หยังไก่บ้านบ่
ออมไก่ใส่บักเขือบ้านเฮานี่ล่ะบักเขืออยู่ในสวน
ท่านได้แล้ววะ
บ่อันนี้เห็นบ่นี่
เอาจังรอชมเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเจคนมากำลังหัวฟู
กำลังอันนั้นอยู่ฟูอยู่
แกงออมไก่มื้อนี้
กำลังนึ่งข้าว
พอดีปูเสรีเพิ่นหัวตะไดมา
บ่
มาบอกตาวิน
โอ้ยเจเพิ่งเข้าบ้านก็เลยมาออมไปหั่นก็เลยมา
เจเพิ่นอยู่ในครัวนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าเอาจังรอชม เมนูเจจะแล้วบ่ปูเสรีนะครับ ได้มาตัวเดียว 18
โอ้
มักบ่
มักอยู่เด้
งวดที่แล้วบ่มาน้ำกันเด้
มักที่หนึ่ง
งวดที่แล้วบ่มาน้ำกัน เพราะว่าเลขปูเสรีนี่ ส่วนมาก มาทีละตัว
แมน
เออ
แมน
งวดที่แล้ว0กับ7
แมน
0มา03 7มา79
แมน
แล้วก็งวดก้อนผุนกับมาตัวเดียว
แต่ว่า
บ่แน่เด้
ลางเทียเนี่ยมันเข่ามันสองงวดแล้วเนาะบ่เข่าแต่ว่ามาเด้
เออ เอา
ค่ะ
มาฟังนะครับ จากแม่หมูว่าเพิ่นได้หลักสิบหลักหน่วยล่างจากอาม่าบ่
แม่นค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแบบด่วนๆเลย
จะเขาบ่ดน FC ยังว่ามีแต่ดวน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 ๆบ่ปานใดดอกว่าซั่นเพิ่นว่าขอให้เขาเด้อบ่าวเฒ่าเออ
แต่ว่า
แม่น
งวดนี้นะเพิ่นว่า แต่ว่าของเพิ่นก็มีหลายสายเนาะ
แม่น
ค่ะอันนี้เป็น
อาม่าบ่
แม่นมีหลายสาย เพิ่นให้มา16 คู่ตรงๆ มีหลักสิบหลักหน่วย
16 คู่
แม่นค่ะ
ตรง
ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ของอันเพื่อนเพิ่นมาอีก
ๆ
เพิ่นว่า4กับ5ดับล่าง
คือจังซี่
โอ้แบ่งเป็น
ค่ะ
ชุดที่ของอาม่าให้มาเนี่ย
ค่ะ
จะมีหลักสิบสี่ตัว
แม่นหลักหน่วยสี่ตัว
หลัก หลักสิบสี่ตัว หลักหน่วยสี่ตัว
ค่ะ
เพราะว่าถ่ายจับคู่แล้ว
จะได้16คู่ตรงๆ
จะได้16คู่ตรงๆ
ค่ะ
แต่ว่าจังไหนบัดเนี่ย
สายของอาม่านี่ มาอีกของเพื่อนของอาม่านี่มาเพิ่นว่า4กับ5ดับล่างเพิ่นว่า
อ๋อ
จะเหลือ8คู่วัดใจเพิ่นว่า
เหลือแปดคู่วัดใจ
ค่ะ
โอ้มีวัดใจพอ
มีวัดใจว่า
พี่วัดใจพร้อม
เครื่องสี่ท่านผู้ชมนะของอาม่าเพิ่นจะเป็น16คู่ แต่ว่าเพิ่นจะมีสายจากของอาม่าเพิ่นจะเป็นตัวตัดตัวดับ
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับตัวที่ไม่มา นะครับ เอาบอกหลักสิบเพิ่นก่อน หลักสิบล่างมีตัวไหน
หลักสิบมี 8901
8901
ค่ะ หลักหน่วย 2457
หลักหน่วย 2457 สายของอาม่าเพิ่นว่าตัวไหนบ่มา
ค่ะ 4 กับ 5
4 กับ 5 ไม่มา ตัดเลยแม่นบ่
ตัดเลยเพิ่นว่า
แม่หมูเขียนมาแล้วแม่นบ่เอา
แม่น จะเหลืออยู่แปดคู่วัดใจไปเลยเพิ่นว่า
เอามาให้เอฟซีเบิ่ง
ค่ะ เอา
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าแม่หมูยังบ่ตัดเด้ แต่เพิ่นว่า นี่ หลักสี่กับหลักห้านี่
เอาท่านผู้ชม
ตัดเลย
นี่นะครับ
ค่ะ ของเราอยู่
หลักสี่ตัดก็คือ 84
84
94 04 14
ค่ะ
หลักห้า 85 95 05 15
ค่ะ
คือไปตัดเลขมักบ่าวเฒ่าแท้เนาะบาดนี่
เนาะ
เพิ่นให้มาจังซั่น เพิ่นว่าแปดคู่เป็นคู่วัดใจไปเลย
หลักหน่วยเพิ่นว่าสี่บ่มาล่าง
แม่นค่ะ
ห้าบ่มาล่าง
ค่ะ
โอ้
สายของอาม่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นของเพื่อนเพิ่น ของเพื่อนอาม่า ค่ะ
แต่ว่าเต็มชุดของอาม่า หลักสิบมี 8 มี 9 มี 0 มี 1
ค่ะ
หลักหน่วย 2 4 5 7 ท่านผู้ชม
ค่ะ
ตัดสี่กับห้าออก จะเหลือแค่ 82 92 02 12
ค่ะ
แล้วก็ 87 97 07 17
โอ้
โอ้ หลักหนึ่งก็มาตรงกับปู่เสรีอยู่ตัวนี้
ค่ะ แปด
โอ้ แม่น
แปดคู่นี่แม่หมูว่าจะเหลืออยู่เจ็ดคู่ 97 นี่แม่หมูตัดเลยนี่
มันก็บ่แน่
ตัวเก่า เพราะมันออกแล้วแหม
ก็บ่แน่เด้ เห็นบ่งวดนั่น
เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนของปู่เสรีให้ แต่ว่าติดหนึ่งกับติดของปู่เสรีอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
แม่น
17 กับติดของน้องโมจิอีก
17 ของน้องโมจินะครับผม
เลขงามอยู่นี่แม่หมู
แม่นก็งามอยู่
ตัวนี้ของเจ เอ๋ มันมาคือกันเนาะ กับของเจเนาะ
เจติดสาย ติดสายของเอนครพนมเนี่ยบ่
ฮะ
นครพนม
ติดแล้วเนาะ
ติด 07 นี่เด้
ก็นี่เด้ บ่าวเฒ่านี่เด้ แต่ว่ามันเป็นโต แม่น โตอันเพิ่นว่า
05 95 เพิ่นว่าบ่มาเด้
แม่น
เดี๋ยวนะครับ ปู่เสรีนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนปู่เสรีให้ เอาแต่ว่าสายของอาม่าเนี่ย
แม่น
เพิ่นว่า 4 กับ 5 บ่มาหน่วยล่าง
แม่นค่ะ 4 กับ 5 ไม่มาหน่วยล่าง
นะครับ
ดับ
เอากระบอกเอฟซีเพิ่นนำได้ ย้ำหลักสิบหลักหน่วย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียน
หลักสิบ
หลักสิบ
9 8901 หลักสิบ หลักหน่วย 2457 ค่ะแต่ว่าเพิ่นดับ
ท่านผู้ชม
4 กับ 5
ครับ
เหลือแปดคู่วัดใจไปเลยเพิ่นว่า
ปู่ เสรี
ค่ะ จับคู่ให้ 16 คู่
นะครับ
ค่ะ เป็นชุดตรงๆ ของอาม่านะคะ
18 เม็ดเดียว น้องโมจิ
ก็ตัดเลขงามอยู่ 14 04 เป็นสันเนาะ
17
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่า ถ้าผู้ใดมักเต็มชุด ก็จัดไปเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเต็มชุดนะครับผมเนี่ยครับ ของอาม่าพี่น้อง ถ้าเต็มชุดก็จะได้ 16 คู่ตรงๆ
ค่ะ
นะครับ เห็นชัดป่ะท่านผู้ชม นี่ของอาม่า
แม่หมูเขียนนั้นอาจจะตัวน้อย
หลัก 10 ล่าง 8901 นะครับ หลักหน่วยล่าง 2457 แต่ว่าสายที่เพิ่น สายของเพื่อนเพิ่นได้มาคือว่า 4 กับ 5
ค่ะ
ดับ เพิ่นก็เลยตัดเหลือแค่แปดชุด แปดคู่วัดใจนะครับท่านผู้ชม
งาม
เหลือ 82 92 02 12 87 97 07 17 นะครับ เอา บ่าวเฒ่าจะเอาใส่ของปู่เสรีให้แคปหน้าจอนำพี่น้อง นี่นะครับผม เห็นบ่พี่น้อง
งามเนาะ เลขเนาะ
ของปู่เสรี เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ปู่เสรี 18 เม็ดเดียวคู่เดียวเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมานำกัน
บ่มาปีก มาเที่ยวละอันบ่าวเฒ่า
โอ้ ถึงไทยไปพร้อม ถึงฮ้อนไปพร้อม
ฮ้อน พี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น
บ่ได้เปิดพัดลม เสียงมันจะเข้า
เสียงมันดัง
ของน้องโมจิ 17 ก็ตรงกับนะครับ ตรงกับชุดนี้ แต่ว่าผู้ใดมักในชุดนี้ของอาม่าก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่สูตรของอาม่า 16 คู่ตรงๆ นะครับ เพิ่นมาตัดออกจากสายของอาม่านะครับ สายเพิ่นว่า 4 กับ 5 4 5 ไม่มาล่างนะครับ
สายของเพื่อนเพิ่น
เพิ่นตัดหลัก 4 หลัก 5 ออกนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนๆ เอฟซีว่ามาด่วนๆ ก็ขอแต่ให้มันเข้า
ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ จะเป็นจังใด แต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจเด้งวดนี้
ปู่เสรี 18 นะครับ
ค่ะ
18 ก็ตรงกับหลักอันนี้อยู่ หลัก 10 นะครับ นี่ 17 นี่ก็ตรงกับของอาม่า ของน้องโมจินี่ครับผม เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอาอาหาร มื้อนี้บ่ได้เบิ่งเมนูของเจเลย
กำลังเฮ็ด
บ่ทันได้แล้ว
กำลังเฮ็ดเลย มานั่งเป็น
เจเพิ่งเลยนั่งมานั่งเบิ่งนำนี่ล่ะ
เบิ่งนำนี่ล่ะว่ามันเป็นคือกันกับของเฮาบ่
มันมา
ก็ตรงอยู่ได้ บ่าวเฒ่า
ตรงอยู่เด้
ตรงอยู่ได้บ่าวเฒ่านี่แหม เลขที่ว่า
9 กับ 0 หลัก 10
ใช่ นะ สี่ตัวที่ว่าของนครพนมน่ะ ที่มี 9 มี 9 มี
90
มี ไม่ มี
มี 9 มี 0 มี 5 มี 7
มี 5 มี 7
นะครับท่านผู้ชม
มันก็เข้านำกันสองตัว
ของเพิ่นก็ติดมาสองตัวเนาะเจเนาะ
แม่น
เอาขอบคุณแม่หมู ขอบคุณอาม่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจลอตเตอรี่ พอดีเจเพิ่นมาเบิ่งนำนะครับผม ครับผม
บ่เห็นแนวกิน
โชคดีรวยๆ เฮง
บ่ได้เห็น บ่เห็นเมนูเลยนะเจเนาะ
เดี๋ยวก็เห็น
เอา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ